สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับรายการเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับผมอาจารย์เช้าก็นำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทางอาจารย์เช้า Channel แห่ง YouTube นะครับวันนี้เรายังจะเล่าต่อเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงพิจารณาถึงสัจธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ว่ามีความลึกซึ้งละเอียดอ่อนยากที่จะมีคนเข้าใจได้นะครับแล้วก็ทำให้พระองค์เนี่ยก็เกิดอาการ เหนื่อยล้าแล้วก็คิดที่จะไม่สั่งสอน ในช่วงต้นๆของการตรัสรู้นะครับจึงได้เดือดร้อนไปถึง ทั้งสามโลกเลยนะครับโดยเฉพาะพระพรหมนะครับท้าวสหัมบดีพรหม จึงได้ตัดสินใจมากราบทูลพระพุทธเจ้าอาราธนาให้แสดงธรรมแก่ผู้ที่มีบุญญาบารมีแก่ผู้ที่มีความรู้นะครับโดย ให้สติในการที่ว่าในสัตว์โลกทั้งหลายนั้นก็มีผู้ที่จะสามารถรู้ได้หรือไม่สามารถรู้ได้นะครับเรื่องนี้หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าได้ยินหรือแว่วเสียงหรือเห็นพรหมที่มาให้สติในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระสัมมา สัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็เป็นศาสดาเอกของโลกในอนาคตนั้นเนี่ยก็จะต้องมีพระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาคุณและก็พระบริสุทธิคุณเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการปลุกพระมหากรุณาธิคุณที่จะต้องช่วยสัตว์โลกเนี่ยให้ข้ามพ้นวัฏสงสารให้พ้นทุกข์พ้นโศกไปได้จึงต้องใช้พระปัญญาคุณในการพินิจพิจารณาสัจธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ด้วยความยากลำบากแล้วก็ใช้พระบริสุทธิคุณในการประกาศศาสนาก็ต้องติดตามนะครับว่าพระพุทธองค์นั้นเมื่อพรหมลงมาอาราธนาและให้สติขนาดนี้แล้วเนี่ยพระองค์จะทรงทำอย่างไร ลำดับนั้นพระพุทธองค์จึงทรงเล็งดูโลกด้วยพุทธจักษุอีกครั้งหนึ่งเพราะทรงรู้แจ้งการเชื้อเชิญของพรหม และเพราะอาศัยความกรุณาต่อสัตว์โลกของพระองค์ก็ได้เห็นสัตว์โลกทั้งหลาย
ผู้มีธุลีในจักษุน้อยคือมีกิเลสน้อยผู้มีธุลีในจักษุมากก็คือมีกิเลสและมากด้วยตัณหาผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าก็คือผู้ที่มีบุญญาบารมีพร้อมผู้ที่มีอินทรีย์อ่อนก็คือผู้ที่ยังจะต้องฝึกอินทรีย์คือฝึกความเพียรความพยายามต่อไปผู้ที่มีอาการดีผู้ที่มีอาการไม่ดีผู้ให้รู้ได้ง่ายผู้ให้รู้ได้ยากบางพวกก็เป็นผู้เล็งเห็นโทษภัยในโลกหน้าการที่ทรงเล็งเห็นสัตว์โลกที่เป็นไปต่างๆนานากันดังนี้ก็เปรียบเสมือนดอกบัวดอกประทุมดอกปุณดริกที่ยังจมอยู่ในน้ำบ้างที่ขึ้นเสมอน้ำบ้างที่ขึ้นพ้นน้ำแล้วบ้างจึงได้ทรงโต้ตอบสหัมบดีพรหมว่าเราได้เปิดประตูนิพพานแก่เธอแล้วสัตว์โลกเหล่าใดเป็นผู้ชอบการฟัง สัตว์โลกเหล่านั้นจงเปล่งออกซึ่งศรัทธา คือจงตั้งใจฟังเราไม่เห็นแก่ความลำบากกายลำบากวาจาเราได้แสดงธรรมที่ประณีตที่แคล่วคล่อง ว่องไวในหมู่มนุษย์แล้ว
สหัมบดีพรหม เมื่อทราบว่าพระพุทธองค์ทรงเปิดโอกาสที่จะแสดงธรรมประกาศคำสอนของพระองค์แล้วก็ถือว่าตนเองได้ทำหน้าที่ หมดแล้วก็กราบพระพุทธองค์แล้วก็ลาจากไป ในเรื่องนี้นะครับก็ถ้าเราไปดูในคัมภีร์ชั้นอรรถกถานะฮะพระอรรถกถาจารย์ก็อธิบายเอาไว้ว่าสหัมบดีพรหมนั้นเนี่ยไม่ใช่เพียงองค์เดียวมีถึงหมื่นองค์คือมาจากหมื่นจักรวาลแต่ว่าที่กราบทูลนั้นมีเพียงองค์เดียวก็คือมีหัวหน้าอยู่องค์เดียวคำว่าเปิดประตูนิพพานนั้นได้แก่การเปิดโอกาสที่พระพุทธองค์จะได้แสดงธรรมคำสอนที่พระองค์ได้ตรัสรู้มาเพราะการแสดงธรรมอันเป็นหนทางให้สำเร็จสู่นิพพานก็เท่ากับเปิดประตูนิพพานหลายท่านก็อาจจะยังมีปัญหายังมีคำถามอยู่ในใจนะครับว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญบารมีมาแสนยากแสนลำบากทั้งกินเวลานานอันหาประมาณมิได้เพียงแต่ในชาติปัจจุบันก็ได้ทรงทำทุกขการกิริยาอย่างแสนลำบากอยู่ตลอดเวลา 6 ปีส่วนพระพุทธหฤทัยของพระองค์ก็เต็มเปี่ยมด้วยเมตตากรุณาอุตสาหะวิริยะเหตุไรจึงว่าพระพุทธเจ้ามีพระทัยน้อมไปเพื่อความขวนขวายน้อยเพื่อจะไม่ทรงแสดงธรรม ข้อนี้มีคำอธิบายเอาไว้ในอรรถกถาต่างๆว่าเป็นเพราะเหตุ2ประการคือประการที่1ว่าเป็นเพราะพระองค์เนี่ยได้ทรงอยู่ในที่สงัดมาถึง49วันแล้วใจก็น้อมไปสู่ความขวนขวายน้อยเป็นธรรมดา ข้อนี้เราก็พอจะเปรียบได้ดังกับคนที่ตื่นนอนใหม่ๆคือคนที่ตื่นนอนใหม่ๆใจย่อมตกอยู่ในความไม่คล่องแคล่วแว่วไว ก็คือเหมือนยังไม่ตื่นในงานนั้นๆต่อมาเมื่อผู้นั้นล้างหน้าล้างตาแล้วใจจึงจะผ่องใส สดชื่นนะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นธรรมดาของคนเป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ต้องทรงนึกอย่างนั้นเพื่อให้โอกาสแก่พรหม คือถ้าไม่ทรงนึกอย่างนั้นพรหมก็ไม่ได้โอกาสที่จะมาทูลอาราธนาเพื่อให้ทรงแสดงธรรมอาจารย์บางพวกอันนี้เป็นคำอธิบายของท่านพระอรรถกถาจารย์ทั้งหลายนะครับโดยเกรงว่าเราเนี่ยจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเป็นพระอรหันต์แล้วตรัสรู้แล้วรู้ธรรมมันลึกซึ้งแล้วเนี่ยทำไมจึงเกิดมีน้ำพระทัยท้อถอยนะครับพระพุทธเจ้าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นได้อันนี้เราก็คิดกันอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพระอรรถกถาจารย์ในทุกชั้นเนี่ยก็พยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจนะครับคือถ้าไม่พระพุทธองค์เนี่ยไม่มีจิตอย่างนั้นเนี่ยนะครับในเหตุผลอีกข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าพระพุทธองค์ ไม่เกิดอาการเหนื่อยหน่ายก็พรหมก็จะไม่มีโอกาสมาทูลอาราธนาก็เป็นการเปิดโอกาสให้พรหมซึ่งเป็นผู้สร้างในความเชื่อของศาสนาพราหมณ์เนี่ยนะครับได้เปิดโอกาสได้เปิดแนวทางก็คือได้สร้างปัญญาสร้างแสงสว่างให้กับโลกนี้นะครับอาจารย์บางพวกนะครับก็พยายามที่จะอธิบายว่าเพราะโลกเนี่ยย่อมนับถือพรหมเมื่อพรหมไม่ลงมาอาราธนาเสียก่อนก็จะไม่มีผู้ตั้งใจฟัง พระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าในเหล่านี้ในที่ว่าเป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่จะทรงให้โอกาสแก่พรหมเพื่อจะได้ทูลอาราธนานั่นแหละเป็นในที่มีเหตุผลกว่าในอื่นก็คือเป็นเหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้มากกว่านะครับแต่แล้วแต่ท่านผู้ที่จะคิดเอานะฮะเพราะว่าส่วนมากก็เป็นไปในทางที่ดีทั้งนั้นนะครับโดยลักษณะนิสัยแล้วนะครับผู้ที่มีความรู้ผู้มีความเชื่อมั่นผู้มี ความดีในตัวเนี่ยนะครับจะไม่โพลธนาโดยที่ไม่มีโอกาสหรือโอกาสไม่เปิดนะครับผู้รู้มักจะเงียบนะฮะตามภาษิตไทยก็บอกนิ่งพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะของพระพุทธองค์เนี่ยก็เป็นแบบอย่างนะครับว่าใครก็ตามที่รู้ดีพูดเก่งพูดได้พูดคล่องเนี่ยนะครับถ้าจะให้เป็นไปละตามลักษณะของพระพุทธองค์ก็คือต้องมีคนมาบอกให้พูดต้องมีโอกาสที่จะพูดจึงค่อยพูดแต่ว่าบางคนเนี่ยนะครับโอกาสไม่โอกาสไม่รู้แต่ว่าฉันเนี่ยอยากจะพูดอยู่ตลอดเวลาเห็นไม่ไม่ได้เห็นงานไม่ได้ต้องพูดอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็ไม่รู้ว่าพูดไปแล้วคนจะฟังแล้วฟังได้ไหมฟังเข้าใจไหมอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดโอกาสก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการพูดที่ดีนะครับตรงนี้เราก็พินิจพิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับในอรรถกถาของพระสูตรที่นำมาเล่านี้นะครับท่านก็ได้ยกเอาความลำพึงของพระพุทธเจ้าในข้อที่ว่าจะเป็นความลำบากแก่เราเปล่านั้นเนี่ยขึ้นมาอธิบายไว้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าคิดถึงตรงนี้เนี่ยก็เป็นอันแสดงธรรม
พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง
แก่คือเป็นการแสดงธรรมแก่ผู้ไม่รู้อันใดนะครับหมายถึงว่านึกถึงคนที่แบบไม่รู้เรื่องก่อนก็คือพูดไปก็สองไพเบี้ยพูดอย่างนั้นนะครับถ้าตามสำนวนไทยนะพูดไปก็สองไพเบี้ยดังนั้นจึงนิ่งเสียดีกว่าไหมนะครับทีนี้การแสดงธรรมแก่ผู้ไม่รู้นั้นเนี่ยก็ต้องเป็นความลำบากและก็เป็นความเหนื่อยของพระองค์โดยเปล่าประโยชน์นะครับแล้วก็การแสดงธรรมการออกแรงตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นการเบียดเบียนร่างกายของพระองค์นะครับอันนี้ความคิดเนี่ยก็มาหยุดอยู่ตรงนี้แต่ว่าสิ่งทั้งสองนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีในจิตของพระพุทธเจ้าเลยมีคำถามว่าเพราะเหตุไรจิตของพระพุทธเจ้าจึงทรงน้อมไปอย่างนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญบารมีจนกระทั่งถึงความเป็นสัพพัญญูก็เพราะได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่าเราพ้นแล้วจักให้ผู้อื่นพ้นเราข้ามแล้วจักให้ผู้อื่นข้ามเราถึงความเป็นสัพพัญญูแล้วจักยังโลกนี้ กับทั้งเทวโลกให้ข้ามพ้นไปได้ดังนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคำที่พระพุทธองค์ได้ทรงเขาเรียกว่าตั้งสัจจะตั้งอธิษฐานตั้งจิตเอาไว้ตั้งแต่ตอนบำเพ็ญบารมีแล้วนะครับแต่ว่าพอมาสำเร็จแล้วเนี่ยทำไมจึงได้เกิดการอ่อนเพลียและเหี่ยใจแบบนี้นะครับเรื่องนี้พระอรรถกถาจารย์ท่านก็บอกว่าถ้าพิจารณาตามความเป็นจริงนั้นก็จิตของพระองค์เนี่ยน้อมไปอย่างนั้นเพราะอานุภาพแห่งปัจเจเวกขณะด้วยว่าเมื่อพระองค์ถึงความเป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวงทรงเล็งเห็นป่ารกคือกิเลสของสัตว์ทั้งหลายและความลึกซึ้งแห่งพระธรรมความที่ป่ารกก็คือกิเลสของสัตว์ทั้งหลายและความลึกแห่งพระธรรมก็ปรากฏโดยอาการทั้งปวง เมื่อพระองค์ทรงคิดว่า สัตว์โลกเหล่านี้เต็มไปด้วยกิเลสเป็นผู้เศร้าหมองยิ่งเป็นผู้ยินดีด้วยราคะเป็นผู้ขุ่นด้วยโทสะเป็นผู้ลุ่มหลงด้วยโมหะจะรู้แจ้งแทงตลอดได้อย่างไรอันนี้คือข้อพินิจพิจารณาเพื่อที่จะหาทางว่าจะทำอย่างไรให้บุคคลเหล่านี้เข้าถึงสัจธรรมได้นะครับดังนั้นจิตของพระพุทธองค์ก็เลยน้อมไปนะครับแม้ด้วยอานุภาพแห่งการพิจารณาซึ่งเป็นป่ารกคือกิเลสเห็นกิเลสมันเต็มไปหมดเลยในโลกนี้นะครับในกลุ่มปุถุชนคนธรรมดาแต่พอหันกลับมาพิจารณาธรรมหรือสัจธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้มาเนี่ยก็มองเห็นความลึกซึ้งของสัจธรรมมองเห็นความละเอียดอ่อนมองเห็นสิ่งที่จะทำให้ผู้ที่เต็มไปด้วยกิเลสหรือกิเลสหนาเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้ครับข้อพิจารณาตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับบุคคลเนี่ยเอาปลายแห่งขนทรายก็คือขนเนื้อทรายหรือขนที่เล็กที่สุดเนี่ยครับแล้วก็เอามาพิจารณาแบ่งออกเป็น7เสียงแล้วก็นำมาต่อกันเข้าซึ่งเป็นของที่ทำได้ยากเมื่อพิจารณาดังนั้นแล้วนะครับจึงทำให้พระองค์ได้มองเห็นว่ามันก็มีความยุ่งยากอยู่บารมีใดๆที่เราไม่ได้ทำให้เต็มก็ไม่มีเลยอันนี้คือข้อคิดของพระพุทธเจ้านะครับ
เมื่อเรากำจัดมารและพลมารอยู่แผ่นดินก็ไม่ไหวถึงเมื่อเราได้สำเร็จปุเพนิวาสานุสติญาณในปฐมยามได้สำเร็จทิพจักขุในมัชฌิมยามแผ่นดินก็ไม่ไหวต่อเมื่อเราแทงตลอดซึ่งปฏิจจสมุปบาทในปัจฉิมยามหมื่นโลกธาตุจึงไหวเป็นอันว่าธรรมนี้เนี่ยแม้ผู้เช่นเราซึ่งมีญาณเฉียบแหลมก็ยังแทงตลอดได้ยากโลกิยมหาชนจักแทงตลอดได้อย่างไร
นี่ก็อยู่ในหนึ่งของห้วงความคิดของพระพุทธเจ้านะครับแม้ด้วยอานุภาพแห่งการเล็งเห็นความลึกแห่งธรรมอย่างที่ว่ามานี้เนี่ยจิตของพระองค์ก็ได้น้อมไปอย่างนั้นก็คือว่าจิตก็เลยคิดว่ามันยากจริงๆนะครับอีกอย่างหนึ่งพระอรรถกถาจารย์ก็อธิบายว่าจิตของพระองค์นั้นน้อมไปอย่างนั้นเนี่ยเพราะประสงค์จะให้พรหมมาทูลขอแล้วจึงทรงจักแสดงธรรมด้วยว่าพระองค์เนี่ยทรงทราบดีว่าเมื่อจิตของเราน้อมไปเพื่อความเป็นผู้ขวนขวายน้อยมหาพรหมก็จะทูลขอให้ทรงแสดงธรรมสัตว์โลกเหล่านี้จะเป็นผู้เคารพพรหมถ้ารู้ว่าพระพุทธเจ้าไม่ประสงค์จะแสดงธรรมแต่มหาพรหมได้ทูลขอจึงได้ทรงแสดงธรรมเขาก็จะตั้งใจฟังด้วยคิดว่าต้องเป็นธรรมอันสงบอันละเอียดเป็นแน่แม้ด้วยการอาศัยเหตุนี้จิตของพระพุทธเจ้าจึงได้น้อมไปเพื่อความขนขวายน้อยแต่ไม่ใช่ว่าน้อมไปเพื่อจะไม่แสดงธรรมคำว่าสหัมบดีพรหมนั้น ได้แก่พระเถระเจ้าองค์หนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าสหัตถะในศาสนาของพระกัสสปพุทธเจ้า พระสหกัเถระเจ้านั้นเนี่ยทำให้เกิดปฐมฌานแล้ว หรือทำให้เกิดญาณแล้วก็ได้เกิดไปเป็นพรหมมีอายุหนึ่งกับในชั้นประถมภูมิในพรหมโลกได้ชื่อว่าสหัมบดีพรหม สหัมบดีพรหมรู้ว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระหทัยน้อมไปในความเป็นผู้ขวนขวายน้อยนั้น ก็จึงได้ร้องประกาศขึ้นว่าประกาศในใจนะฮะว่าโลกชิบหายแล้ว โลกชิบหายแล้ว เพราะพระพุทธเจ้ามีพระหทัยน้อมไปในความขวนขวายน้อยแล้ว ในคราวนั้นพรหมในหมื่นโลกธาตุจึงได้มาประชุมพร้อมกันในจักรวาล แล้วสหัมบดีพรหมนั้นจึงพร้อมกับพรหมหมื่นองค์ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ขอให้พระพุทธเจ้านั้นได้กลับพระทัยมาแสดงธรรมโปรดสัตว์โลกข้อนี้นะครับ ก็เป็นข้อหนึ่งที่เราเองก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่าพระพุทธองค์ซึ่งต้องถือว่าเป็นพระสัพพัญญูนะฮะแล้วก็เป็นผู้ที่รู้โดยรอบ ดังนั้นก็น่าจะเป็นจิตของพระองค์ที่เปิดโอกาสให้พระพรหมได้แสดงบทบาทในพระพุทธศาสนา พระพรหมนั้นจริงๆแล้วในศาสนาพราหมณ์ในศาสนาโบราณของอินเดียก็ถือว่าพระพรหมเนี่ยเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นเมื่อจะเปิดประตูสู่พระนิพพานก็จึงต้องอาศัยพระพรหมมาเปิด เมื่อพระพรหมมาเปิดแล้ว การที่ผู้คนจะเชื่อฟังการที่ผู้คนจะตั้งใจฟัง เพื่อที่จะเปิดประตูเข้าไปสู่ดินแดนแห่งพระนิพพานนั้นก็จะเป็นเรื่องไม่ยากจนเกินไปนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เราก็ต้องยกคุณงามความดีให้กับพรหมนะฮะ โดยเฉพาะหัวหน้าพรหมที่ชื่อว่าสหัมบดีพรหมดังนั้นในการที่จะนำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแสดงในทุกๆครั้ง เราจึงต้องเอ่ยคำว่าพรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวลังอยาจาถะนะครับ ซึ่งเป็นการอาราธนาธรรมในทุกๆครั้งตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านโชคดีนะครับ ได้รับความรู้เบื้องต้นในการที่พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศศาสนาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ เพื่อช่วยกันประกาศศาสนาจะได้มีบุญญาบารมีเทียบดังพรหมนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้นำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง ท่านก็จะทราบเป็นคนแรกครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ